สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่คนที่เกิดราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีนนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า เนาะ จะเป็นยังไงบ้าง ช่องของเปิ้ลเนี่ยแบ่งความรักเป็น สาม สถานะเนาะ โสด คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน คือจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล หรือโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทย ลองเช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนได้ค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะคะ ระบุไว้ที่ใต้คลิปเนาะ หรือว่าอีกอันนึงคือดูแบบลัคนาราศีค่ะ จำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆเนาะ คือถ้าทราบสามารถตามลิงก์ไปหาได้เลยว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ซึ่งการแบ่งลัคนาเนี่ยก็ต้องบอกว่าลัคนาแบบไทยกับสากลก็ไม่ตรงกันเหมือนกัน อ่ะต้องลองเช็คดูก่อนเนาะ เผื่อบางคนทราบลัคนามาแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไทยหรือสากล ลองเช็คดูก่อนได้ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออทั้งชีวิตเนี่ยฉันยึดแบบไทยมาตลอดเลย แล้วมันก็ตรงกับฉัน คุณจะใช้แบบไทยราศีแบบไทยในการลองดูก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading เนอะ ดูให้คนหมู่มาก energy ของคนภาพรวมมากๆเลยที่มาดูคลิปนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง take serious ค่ะ energy อาจจะตรงบางส่วนตรงหมดเลยหรือไม่ตรงเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าฟังแล้วแนวทาง สถานการณ์ความรักเนี่ยมันตรงกับคุณ คุณเอาแนวทางไปปรับใช้เนาะ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วมันไม่ใช่หรือฟังแล้วไม่สบายใจ ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ดูเป็น entertainment เท่านั้นเอง ไม่ต้องกังวลอะไรมากเนาะ แต่ถ้ามีเรื่องต้องตัดสินใจจริงจัง ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวจะดีที่สุด เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นดวงแบบกว้างๆแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตัดสินใจอะไรผิดพลาดมันจะไม่ดีนะคะ ข้างหน้าเหมือนเดิมเริ่มกันเลย มีไพ่สามสำรับนะคะ ไพ่ Oracle ค่ะ Love Story Oracle ไพ่สุขี แล้วก็ไพ่ทาโร่ค่ะ รอบนี้เปิ้ลใช้ไพ่ไทยเนาะ นี่เป็นควันหลงมาจากแบบงานแฟร์เนาะ เราก็เลยใช้ไพ่ Siamese Tarot นะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่เปิ้ลมีมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าโอเคไปดูมางานแฟร์แล้วแบบว่าเออไพ่ไทยเราเจ๋งดีเนาะ เราก็แบบว่าเอาไพ่ไทยมาใช้สักหน่อย อ่า นะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เราเริ่มจากไพ่สุขีก่อนเนอะว่า energy รวมๆนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า เนี่ย ความรักรวมๆเลยเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนเนาะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนธาตุน้ำเนี่ย ความรักช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ให้ไพ่สุขีบอกหน่อย มาค่ะ เป็นยังไงบ้าง อืม มีเรื่องฝังใจเหรอ อืม เนี่ยมันเหมือนบอกว่าคุณมีเรื่องให้คุณฝังใจอยู่บางทีถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดคุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวังหรือมีเรื่องอะไรที่มันเหมือนเป็นปมในใจของคุณแล้วทำให้คุณไม่สามารถก้าวออกมาแล้วมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็เป็นไปได้นะคือมันไม่ได้มองว่าคุณอาจจะแบบเพิ่งมีปัญหาช่วงนี้อ่ะโอเคมันเป็นไปได้ว่าบางคนเพิ่งผ่านความผิดหวังมาและมันยังไม่พร้อมที่จะ move on หรือว่ามีความสัมพันธ์ใหม่คุณก็โสดไปก่อนได้ค่ะไม่ได้จำเป็นต้องรีบเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเรื่องเนี้ยมันผ่านมานานละบางคนก็คือยังจดจำมันเหมือนเหมือนเรามีปมในใจเนอะว่าอย่างเช่นว่าถูกปฏิเสธมาถูกคนรักเก่าแบบ เจ้าชู้อะไรก็ตามแล้วเราฝังใจเนี่ยคือเปิ้ลแนะนำว่าให้อภัยตัวเองเนาะแล้วก็ฝังมันลึกไปเลยค่ะไม่ต้องไปจำอะไรมันไว้เพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ซ้ำๆอีกนึกออกปะแต่ถ้าเกิดเราเติบโตมากขึ้นเราเข้าใจอะไรมากขึ้นเข้าใจความรักมากขึ้นคุณจะเดินหน้าแล้วก็สามารถมีความรักที่ดีได้เนาะมันไม่จำเป็นจะต้องออกมาแบบรูปแบบเดิมเสมอส่วนคนที่มีคนคุยหรือความสัมพันธ์ชัดเจนเหมือนกัน เป็นไปได้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่มันอาจจะมีความเหมือนวนลูปคล้ายๆเดจาวูก็ได้นะเหมือนกับว่าเฮ้ยไอ้คนใหม่เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับคนเก่าแล้วคุณกลัวว่ามันจะเหมือนแบบหลอนอะนึกออกปะว่ามันจะเป็นแบบเดิมอีกก็เป็นไปได้หรือมันอาจจะไม่ได้เกิดจากคนเก่าเนาะที่มาเป็นปมให้คุณหลอนกับคนใหม่แต่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์นี้แหละกับคนนี้แหละที่มันทำเรื่องราวเดิมๆที่ทำให้คุณไม่โอเคซ้ำๆแล้วคุณก็มานั่งทบทวนค่ะว่าเออจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหม จะรอดไหมหรือว่าแบบมันจะสามารถแก้ไขอะไรได้ไหมก็เป็นไปได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเรื่องฝังใจอันเนี้ยมันเป็นอะไรในแต่ละสถานะบ้างเดี๋ยวเราไล่ไปดูด้วยกันเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเนาะมาดูกัน คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะเป็นแบบโสดสนิทสนิทแบบไม่มีคนคุยเลยหรืออาจจะแบบมีคนที่คุณแอบชอบแอบมองแอบคุยหรือว่าเริ่มต้นสานสัมพันธ์ก็ได้นะเออคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็สามารถดูคนโสดได้เหมือนกันค่ะเพราะจริงๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือไม่มีสถานะแหละเนาะพอไม่มีสถานะแปลว่าภายนอกคนอื่นก็มองว่าคุณเป็นคนโสดอยู่ดีถูกไหมเพราะเราไม่ได้ตกลงอะไรกับใครว่าเป็นคนมีความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ดูคนโสดได้เหมือนกัน คนโสดธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนะช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกห้าความรักของคุณจะเป็นยังไงเอ่ยมาดูกัน มา ไพ่ที่ขึ้นมานะคะเด็กถือเหรียญ สองเหรียญ อืม ควีนถือดาบ ห้าถ้วยนี่ไง ห้าถ้วยนี่เป็นเรื่องฝังใจจริงๆด้วยโอ้โหแล้วก็ สี่ไม้เมื่อกี้แฮงแมนออกมาก็เปิดซะเลยเนาะมันมีแฮงแมนขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นเจ็ดถ้วยโอเค อืมเปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนโสด สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เพิ่งผ่านความเจ็บปวดผิดหวังมานะ แปลว่าอยู่ๆช่วงเนี้ยคุณก็หลอนถึงเรื่องราวเก่าๆได้อยู่เออทำไมไม่รู้ที่ทำให้เรารู้สึกอารมณ์หวั่นไหวเนอะเจ็ดถ้วยเป็นไพ่เหมือนแบบอยู่ๆก็คิดถึงเรื่องราวที่มันที่มันทำให้คุณสับสนว้าวุ่นใจได้อะมันเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าอยู่ๆเรื่องราวเก่าๆมันมาหลอนคุณอาจจะแบบอยู่ๆก็ฝันถึงอยู่ๆก็นึกถึงอยู่ๆก็นอยอยู่ๆก็เหงาอยู่ๆอะไรก็ได้เนอะแล้วมันก็มีโอกาสด้วยที่คนเก่าๆที่เคยทำคุณเจ็บมันมีการวนเวียนมาถ้าไม่ได้วนเวียนมาเป็นตัวตัวเป็นๆเนอะก็คือคุณอะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆวนๆเนอะบางทีมันเหมือนแบบอะเราใช้ชีวิตของเราไปรูทีนไม่ได้มีคนเข้ามาสักทีใช้ชีวิตกับครอบครัวเพื่อนฝูงทำงานอะไรไปอยู่ๆก็คือแบบเออเหงาอยากมีแฟนละแต่พออยากมีแฟนก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออก็ก็เหงานะแต่ว่าแบบก็กลัวที่จะเจ็บอีกมันเลยมีความย้อนแย้งในตัวเองได้ค่ะว่าอยากมีแฟนหรือไม่อยากมีแฟนแบบนี้ก็ได้นะเปิ้ลคิดว่าช่วงนี้คนธาตุน้ำจะสับสนเยอะ โดยเฉพาะด้วยความว่านิสัยคุณเป็นคนธาตุน้ำอยู่แล้วใช่ไหมมันก็คือคุณอะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายอยู่แล้วพอมันมีอะไรมากระทบจิตใจนิดนึงอะมันก็จะทำให้เราฟุ้งซ่านหรือว่าเรามีความโลเลลังเลได้นะซึ่งเปิ้ลก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เพิ่งผ่านความเจ็บปวดมาเป็นไม่ได้ค่ะว่าอยู่ๆช่วงนี้คุณจะสับสนว่าอยากมีหรือไม่อยากมีถ้ามีแล้วเจ็บก็ไม่อยากมีมันก็เลยเหมือนเราฟุ้งอะเหมือนเราสับสนว่าเราไม่แน่ใจว่าเราอยากมีหรือไม่อยากมีหรืออาจจะมีคนเก่าๆคนที่เคยทำคุณเจ็บกลับมากระทบให้คุณรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆด้วยก็ได้เพราะมันมีไพ่สองเหรียญคือการวนไปวนมาเนาะแล้วคุณก็มีความกลัวแหละเพราะว่าไม่รู้ว่าเขากลับมาเนี่ยกลับมาคุยเฉยๆกลับมาทักทายหรือกลับมาขอความขอขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็เป็นไปได้กับอีกกลุ่มนึงเลยคือมันมีห้าถ้วยเนาะมันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังมาก็ได้ซึ่งความผิดหวังเนี่ยมันเป็นความผิดหวังซ้ำซากค่ะคือความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนเนี้ยที่คุณดิวอยู่อาจจะยังไม่ได้จบก็ได้นะแต่เหมือนแบบมามาไปไปมามาไปไปเหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นแหละคือเออพอเราจะตัดอ่ะก็วนกลับมาพอวนกลับมาก็ทำให้เราทุกข์อีกอ่ะแล้วเราก็จะตัดอีกมันก็คือวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วถามว่าเราตัดสินใจชัดเจนได้ไหมว่าว่าจะจบหรือไม่จบมันก็ยังอยู่ใน energy ของการที่ยังวนไปวนมาใช้คำนี้เนอะคุณก็เลยเออเลือกที่จะนั่งอย่างเงี้ยนั่งกอดอกอยู่เฉยๆแล้วก็เอออะจะเอาไงก็เอาแต่คือถามถามว่าคุณกล้าที่จะลุกขึ้นมาตัดสินใจเลยไหมเพราะรู้สึกว่าด้วย energy ของคุณช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจจริงจังว่าจะเอายังไงคุณก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเดินหน้าต่อไปเป็นแบบเดิม คุยมาก็คุยถ้าไม่คุยมาก็ก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทักไม่ได้อะไรแบบนี้เนอะเออเปิ้ลคิดว่า energy ของคุณเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพร้อมจะมีความรักไหมเปิ้ลก็ต้องบอกว่าให้คุณอยู่กับตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณจะมีคนคุยมีคนเข้ามาคนเก่ากลับมาหรืออยู่ๆนอยอะไรก็ตามนะเปิ้ลคิดว่า energy ช่วงนี้คือให้คุณทบทวนกับเรื่องราวเก่าๆก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา move on จากสิ่งที่เราฝังใจได้ให้เรายอมรับว่าเรามีปมในเรื่องอะไรเนาะแล้วเราก็หาทางแก้มัน แล้วเราก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ พอเราให้อภัยกับสิ่งที่เราเป็นปมแล้วอ่ะ คุณเดินหน้าคุณจะสามารถมีความรักได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะโสดอยากจะมีแฟน แต่คุณอ่ะไม่เคลียร์เรื่องฝังใจที่อยู่ในใจคุณอ่ะ คุณก็จะกลัวอยู่ดีค่ะ แล้วคุณก็จะเหมือนย้อนแย้งในตัวเองว่าอยากมีหรือไม่อยากมี มีแล้วจะทุกข์หรือไม่ทุกข์อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้ ถ้ามันมีโอกาสความสัมพันธ์เข้ามา คุณก็อาจจะทำมันพังอีก หรือ หรือคุณอาจจะกลัวแล้วอยู่ๆคุณก็ปิดปิดประตูตายขึ้นมาเองอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ มันทำให้ความสัมพันธ์มันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ยากเนาะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าคุณโสดแล้วคุณมีเรื่องฝังใจ ให้คุณเคลียร์ปมของคุณก่อน ส่วนถ้าเกิดตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมีคนเข้ามาแล้วมันก็เหมือนแบบลุ่มๆดอนๆเนอะ คือแบบสุกๆดิบๆไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงอะ เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณจะทำอะไรได้ ก็ มันเหมือนช่วงนี้เราควรจะกลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อทำให้จิตใจมีความเข้มแข็งก่อน ตอนนี้อารมณ์มันอาจจะอ่อนไหวเนอะ ตัดสินใจอะไรก็อาจจะผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยยังไม่แนะนำเนอะ ให้มันเลย สิบห้า วันนี้ไปก่อนถึงจะดีนะ ก็ทำงานหาเงินใช้ชีวิตอะไรของคุณเป็นปกติอะไรของคุณไป ก็จะดีที่สุดนะคะสำหรับคนธาตุน้ำอะ Love Story Oracle ค่ะ หนึ่งใบให้คนธาตุน้ำที่เป็นคนโสดนะ ยังไงเอ่ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไพ่กลับ อ่ะ มา หนึ่งใบให้คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม มา หนึ่งใบ สตริงเนี่ย มันเหมือนคุณยังรู้สึกเหมือนแบบถูกควบคุมเหรอ สตริงเนี่ยมันหมายถึงว่ามันเหมือนแบบถูกรั้งถูกดึงถูกอะไรไว้ ซึ่งเปิ้ลก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องฝังใจนี่แหละ ที่เป็นตัวฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณเดินหน้า ไปมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ เพราะฉะนั้นให้คุณพิจารณาเนาะ เปิ้ลคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่ฉุดรั้งคุณได้ มันเป็นตัวเราเองที่ฉุดรั้งตัวเราเองไว้ ไม่ใช่อดีตนะ ที่ทำให้คุณ move on ไม่ได้ มันไม่ใช่อะไรต่างๆนานา แต่มันคือตัวคุณเองค่ะ ที่เรายึดตัวเองอยู่กับสิ่งนั้น แล้วไม่ทำให้ไม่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 ทำให้ตัวเองแบบเปิดใจหรือว่าฟรีในการที่จะเดินหน้าให้กับตัวเองเนาะ เปิ้ลคิดว่าถ้าคุณปลดล็อกได้นะ คุณจะมีความสุขเพราะคุณจะสามารถเดินหน้าได้ ก็เป็นกำลังใจให้คนธาตุน้ำเนาะ เออ ทำสิ่งนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้น ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะ จะเป็นคนที่แบบเริ่มเริ่มคุยกันอยู่ หรือว่าคุยกันมานานละก็ไม่พัฒนาสักที อ่ะมาดูกันว่าช่วงนี้เนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไง คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะได้พัฒนาไหม หรือจะเป็นยังไง มา ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ คิงถือไม้ อือหือ เก้าไม้ ไม้เยอะเชียว เก้าไม้ แล้วก็ The Empress อืม โอ้โห กระเด็น หกถ้วย โอเค ว้าว Death ใต้สำรับเป็น เก้า เหรียญอะก็ต้องบอกนะ พอพลังงาน เก้า เหรียญอยู่ที่ใต้สำรับอะแปลว่าในช่วงเนี้ย สิบหกถึงสามสิบเอ็ด อะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณก็ยังดูเป็นคนโสดอยู่ดีในสายตาคนอื่นนึกออกปะคือคุณคุณก็ยังรู้สึกว่าเออถ้ามีคนคุยมันก็เหมือนคนโสดอยู่ดี เพราะว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาขนาดนั้น และมีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้เนี่ยอยู่แบบเนี้ยคือมีคนคุยกับมีกับโสดก็ไม่ต่างกัน มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจจบก็ได้นะเนี่ยเพราะคุณมีดีพอค่ะ คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้น Empress ในที่เนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ ชายหญิง แอล จี บี ที คิว ได้หมดเลย เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันเหนื่อยจังเลย ในกรณีที่คุณมีความสัมพันธ์นี้มานาน แล้วมันไม่พัฒนาสักทีอย่างที่เปิ้ลบอก คุณจะรู้สึกว่ามีคนคุยก็เหมือนโสด ไปข้างนอกก็บอกใครไม่ได้อยู่ดีว่าคบกับใครหรืออะไรยังไงเนาะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันยาก มันพัฒนาไม่ได้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นละ Empress คือคุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอมากกว่านั้นที่จะมารอคอยแบบนี้ มันก็เป็นไปได้ค่ะที่คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะ อยากจะจบความสัมพันธ์นี้ไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่านี้อ่ะก็เป็นไปได้ แต่ว่าถามว่าคุณทำได้เลยไหม อาจจะเป็นช่วงเวลาในการคิดนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่แบบนี้เห็นปะ ฝังใจอยู่คือเออ มันก็ยาวนาน มันก็นานแล้วนะ มันไม่พัฒนาสักที จะยังไงดี เพราะคุณตัดสินใจจะ move on อย่างที่บอก เพราะคุณตัดสินใจจะจบหันหลังไปแล้วนะ ก็อาจจะมีการวนกลับมาก็ได้ อ่า นะ หรือถ้าเกิดใครยังรอคอยคนเก่าๆ ซึ่งเป็นคนที่คุณเหมือนคุยคุยมามาหายหายมามาหายหายอะไรเงี้ย เป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมา พอกลับมาเสร็จคุณก็อ้าว ฉันก็ต้องแบบทำใจไม่ได้เนาะในการที่จะไม่คุย แต่ถามว่าคุยไปรู้ไหมว่ามันจะพัฒนาหรือเปล่า คุณก็มองไม่เห็นทางหรอกเนี่ย มันก็เป็นความมืดแบบนี้เนาะว่า เออ มันจะพัฒนาได้ไหม แต่มีโอกาสค่ะ ถ้าเกิดใครรอคอยคนที่เป็นคนคุยเก่าๆเนาะ มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกัน กลับมา say hi say hello พูดคุย แต่ถามว่าคุณเห็นทิศทางไหมว่ามันจะพัฒนาไปเป็นแฟนได้ไหม ยังในช่วงนี้แต่ขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าคุณจะเปิดใจให้เขาไหมเนาะ ลองดูว่าเรื่องที่เขาหายไปเนี่ยมันทำให้ คือมันแย่มากไหมไง มันทำคุณเจ็บปวดมากไหม ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาไหม ถ้าให้โอกาสถามว่าคุยได้ไหม คุยได้ แต่มันจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรเนาะ เปิ้ลคิดว่าคุณมีดีมากพอ คุณเปิด option ได้ค่ะว่าเป็น open relationship ก็ได้นะ เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้อะไรอย่างงี้ก็ได้ ทำให้พัฒนาได้ยาก คุณก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนแบบก่อนหน้าเนี้ยที่เราจบไปก็เพราะว่าเขาเจ้าชู้ หรือเพราะว่าเขาไม่พัฒนากับเรา เราก็เลยจบ พอกลับมารอบเนี้ยถามว่าเขาจะดีขึ้นไหม เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ค่ะ แต่ สิบห้า วันเนี้ย ก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังไม่เห็นนะ ว่ามันจะมีการที่เหมือนพัฒนาอย่างชัดเจนอะต้องใช้เวลากันต่อไป ส่วนบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออถ้าเราตัดสินใจอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะแบบพัฒนาได้ไหมหรือมันจะยังไงดีเปิ้ลคิดว่าคุณจะเอาเวลาไปโฟกัสที่หน้าที่การงานเนอะคิงถือไม้กับเก้าไม้ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าเออถ้ามันมีงานเยอะงานยุ่งเราเอาเวลาไปโฟกัสที่ไม้โฟกัสที่ตัวเองค่ะ Empress เป็นไพ่ของการที่กลับมาดูแลตัวเองทำตัวเองให้สวยหล่อดูแลตัวเองให้มีค่าเนอะทำงานหาเงินอะไรใช้ชีวิตของคุณไปทำตัวโสดสวยและรวยมากโสดโสดหล่อและรวยมากแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วรอดูเวลาไปคือเปิ้ลก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่ามันมันไม่โอเคคุณก็จะเหมือนกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้วพอคุณเข้มแข็งมากพอคุณก็อาจจะกล้าที่จะเดินหันหลังแบบนี้ออกไปก็ได้เนอะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะต่อมา Love Story Oracle มา โดยสรุปก็คือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะคือมันเหมือนกับก็ยังไม่พัฒนาแหละก็ยังแบบยังอยู่ที่เดิมนะแต่ให้กลับมารักตัวเองแล้วคุณจะมีความสุข Soul Connection ค่ะแปลว่าคุณจะมีความรู้สึกผูกพันกับเขาทางจิตวิญญาณเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้คุยกันหรือทะเลาะเบาะแว้งหรือหายกันไปมีโอกาสที่จะกลับมาเพราะมันมีความผูกพันกันเนี่ยมันมีทั้งหกถ้วยแล้วก็เดทนะเป็นไปได้อย่างที่เปิ้ลบอกแหละว่าถ้าเป็นคนเก่าๆที่คุณรอคอยอยู่คุณรู้สึกว่าเออผูกพันอะยังไงตัดไม่ไม่ขาดนะมันเป็นเรื่องฝังใจว่าคนคนนี้คุณยังรอเขาอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการวนกลับมานะแต่เปิ้ลไม่ได้บอกว่าทุกเคสนะเออต้องเป็นคนที่มันมี soul connection หรือคุณมีมีกรรมสัมพันธ์หรือบุญสัมพันธ์กันจริงๆแล้วยังไม่จบมันจะมีการวนกลับมาพูดคุยเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะอะต่อมาคนธาตุน้ำที่เป็นคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้ค่ะมาดูค่ะว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมหกห้านะความรักของคนธาตุน้ำที่มีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างมา เจ็ดถ้วย สองเหรียญอืม เด็กถือเหรียญ แปดเหรียญโอ้เหรียญเยอะจัง <laughs> The Lovers ว้าว แล้วก็ สี่เหรียญอ่ะโอเคคนมีคู่อ่ะให้ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมากๆพอขึ้นมาก็เป็นเจ็ด เจ็ดถ้วยแล้วก็เป็นสองเหรียญนะคือคิดวนไปวนไปวนมาอันนี้เคสของคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ก่อนก็แล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าคนที่มีความเหมือนแบบ มีปัญหาในความสัมพันธ์อ่ะคุณก็เลยจะมีความลังเลค่ะว่าจะไปต่อหรือจะพอดีเพราะช่วงนี้มีโอกาสมากเลย The Lovers หมายความว่าคุณอาจจะมี choice มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเพิ่มได้เนื่องจากว่าคุณมีเสน่ห์ในช่วงนี้แล้วพอความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่มันไม่แข็งแรงเนาะมันเหมือนกับว่าคุณก็ลุ่มลุ่มดอนดอนคุณก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือจะพอดีมันบังเอิญดันมีคนเข้ามาคุยเพิ่มมันก็จะทำให้คุณอ่ะมีความลังเลมากกว่าเดิมว่าเอ้ยหรือว่าเราจะจบความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ที่มันดู ลุ่มลุ่มดอนดอนนี้ไปมีความสัมพันธ์ใหม่ดีกว่าดีอ่ะก็เป็นไปได้แต่ถามว่าเลือกได้ไหมมันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณยังสับสนยังไม่แน่ใจนะคุณยังไม่เลือก นะ อันนี้เคสแรก หรือในอีกในหนึ่งด้วยความว่าไพ่แบบนี้ดูให้คนหมู่มากนะ อาจจะเป็น vice versa ก็ได้ค่ะ คืออาจจะไม่ใช่ตัวคุณที่มีเสน่ห์มีคนเข้ามา แต่อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งคือคู่ของคุณ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แล้วทำให้มันมีความสับสนว่า เฮ้ย จะไปต่อคุณดี หรือไม่ไปต่อดีก็เป็นไปได้ แต่ใน energy สิบห้า วันนี้เท่าที่เปิ้ลเห็นคือมันมีแปดเหรียญเนาะ คือยังไปต่อ ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอก ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเนิบๆเหมือนเดิมนะ ยังไปต่ออยู่ แต่ว่ามันมีความคิดว่า เฮ้ย จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ คือจะไปต่อหรือจะพอดี ไม่ว่าจะมาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขา คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเสน่ห์ หรือจะมีทั้งคู่ก็ได้นะคะ มันก็เลยมีความเหมือนแบบ เออ เนี่ย จะยังไงดี ถ้าเกิดว่ามันไม่รอดหรือมันไม่โอเค เราจะเลิกรากัน แล้วแบบต่างคนต่างไปมีความรักใหม่ ดีไหม เป็นไปได้ อันนี้เคสหนึ่งเนอะ แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เลย ไม่ได้ระหองระแหงอะไรกันนะ เป็นไปได้ค่ะว่าช่วงนี้เหมือนแบบ เออ อยากจะแบบสวีทหวานกันมากขึ้น เพราะชีวิตของคุณมันรูทีนมากก็ได้ อ่า เหมือนแบบว่า เออ เราควรจะเหมือนแบบหาเวลาสวีทหวานกันมากขึ้นไหม แล้วก็เริ่มคิดฟุ้งค่ะว่าจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นดี เออ เจ็ดถ้วยเนี่ยคืออาจจะมีอะไรอยากจะทำเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ อยากจะทำนู่นนี่ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ก็เป็นไปได้ อะ เพราะมันมี The Lovers เนอะ ถ้าไม่มีบุคคลอื่น ก็แปลว่าคุณสองคนก็มีความรักให้แก่กันแหละ อยากจะทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเฉยๆ ตัวคุณเองก็อาจจะเหมือนด้วยความเป็นคนธาตุน้ำเนอะ เป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว เราก็อาจจะเหมือนอยากจะทำเธอเซอร์ไพรส์ อยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้ ซึ่งเป็นทิศทางที่ดีนะ แต่ว่ามันมีการคิดอยู่ ยังไม่ได้ action ไม่ใช้คำนี้เนอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ แต่คุณยังไม่ได้ทำ เพราะว่าคุณอาจจะกลัวว่า เฮ้ย จะทำดีไม่ทำดี เขาจะโอเคไม่โอเค อะไรเงี้ย เปิ้ลก็แนะนำว่าให้คุณเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณคิดเฉยๆเนอะ แบบคิดแล้วนั่งเฉยๆเนี่ย ทำออกมาเป็นรูปธรรมค่ะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นเนอะ แบบว่าถ้าคิดเฉยๆแล้วไม่ได้ทำสักทีแบบ เออ อยากจะทำนะ แต่ก็แบบ เออ ไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าอ่า ถ้าความรักความสัมพันธ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่ามีปัญหา หรือไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณอยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เนอะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณงานเยอะก็ได้ มันมีเจ็ดถ้วยแม้ว่ามันมีเรื่องอื่นที่คุณต้องไปโฟกัส เจ็ดถ้วยมันไม่ได้แปลว่าต้องมีเสน่ห์อย่างเดียวเนอะ แต่อาจจะหมายถึงว่านอกจากเรื่องความรักคุณอาจจะต้องมีเรื่องลูก เรื่องการงาน การเงิน ครอบครัว ปัญหาต่างๆนานา เยอะแยะก็ได้ที่คุณจะต้องไปจัดการ เพราะฉะนั้นคุณก็จำเป็นจะต้องเรียงลำดับความสำคัญเนอะ ของสิ่งที่คุณต้องจัดการให้ดี เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีเวลาให้คู่น้อยลงก็ได้ แล้วคุณก็เหมือนแบบไปโฟกัสเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องทำมาหากินซะเยอะก็ได้ แต่ถามว่ายังรักกันดีอยู่ไหม ในเคสของคนที่ไม่มีปัญหายังรักกันดีอยู่นะ แต่ปัญหาเดิมๆก็คือปัญหาที่แบบ เออ งานเยอะงานยุ่งต้องไปทำงานหาเงินอะไรเงี้ย ก็เลยมีเวลาให้คู่น้อย อันนี้เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่จะแนะนำก็คืออาจจะต้องหันมามีเวลาเหมือน balance ให้ดีเนาะ เนี่ยไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ของการ balance ค่ะ ต้อง balance สิ่งต่างๆที่คุณมีให้ให้สมดุล ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินครอบครัวความรักต่างๆนะ เพื่อนฝูงลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็จำเป็นจะต้องสมดุลให้ดี และความรักของคุณก็จะ happy ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อ่ะ Love Story Oracle ค่ะ หนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุน้ำมา น่าจะมีอะไรให้ทำเยอะแหละ ก็สมดุลให้ดีก็แล้วกันเนาะ เออ ความรักก็จะไปต่อได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่ะ มา ไพ่ใบนี้คือ Family อ่า เป็นเรื่องของครอบครัวเห็นไหม มันอาจจะมีเรื่องให้คุณจัดการเยอะอย่างที่บอกอะแบบ เฮ้ย ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องต้องหาเงิน ทั้งเรื่องดูแลลูก ทั้งเรื่องแฟน เรื่องครอบครัว ต่างๆนานา ทำให้คุณจำเป็นจะต้องสมดุลนะ แต่ว่าเปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะมีความแฮปปี้ดีแหละเนาะ กับ มันเป็นไพ่ Family แปลว่าคุณอาจจะ หลายๆคนอะ บางทีพอเรามีลูกมีครอบครัวอะไรแล้ว คุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องการทำงานหาเงินซ้ำมาก มันก็เลยทำให้ความสวีทหวานน้อยลง คือรู้สึกว่า เออ ฉันจำเป็นจะต้องหาเงินสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เนอะ เพราะฉะนั้นสมดุลค่ะ ในเรื่องของการที่ทำมาหาเงินจำเป็น แต่ว่าเรื่องความหวานความสวีทกับคู่ของเราก็จำเป็นเช่นกันเนอะ balance ให้ดีแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับความรักของคนธาตุน้ำในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า นะคะ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ